ครับ วันนี้แจ้งเพื่อทราบนะครับ คลอโรฟิลล์ผมมาแล้ว ขวดใหญ่บรรจุ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซีซี นะครับ ขวดใหญ่ตราหนุ่มเมืองชลจะแบ่งขวด เก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ได้ สี่ ขวด ซึ่งเป็นขวดที่มีอย.เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณซื้อขวดใหญ่ไปคุณสามารถแลกขวดเล็กได้ สาม ขวดนะครับ ซึ่งขวดเล็กนะครับ ก็จะมีรูปของหนุ่มเมืองชลสวัสดีนะครับ แล้วก็เป็นภาพนูนนะครับ เอามือลูบก็จะเป็นนูนๆ นี่คือคลอโรฟิลล์ของแท้นะครับ แบรนด์ใหม่ยี่ห้อใหม่นะครับ ต่อไปคลอโรฟิลล์ของผมจะเป็นกล่องสีชมพูเท่านั้น ถ้าไม่ใช่กล่องสีชมพู ไม่ใช่คลอโรฟิลล์ของหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืนนะครับ ทั้งขวดเล็กและขวดใหญ่ เรื่องของคุณภาพนะครับ เราจะยืนหนึ่ง เรื่องของราคาคลอโรฟิลล์ที่แพงที่สุดในประเทศไทย คือคลอโรฟิลล์ของหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืนนะครับ เกรดพรีเมียม ราคายอดเยี่ยม คุณภาพคับแก้ว ของแท้รับประกันจากหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืนทุกหยด ขอขอบใจทั้งฝั่งไทยและก็สปป.ลาวเนาะอ่ะผู้ใดสนใจอยากเป็นตัวแทน กำไรดีกำไรงามนะครับ สอบถามได้กับทีมงานและก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศไทย นี่คือเครื่องการันตีและก็ยืนยันคุณภาพหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืนนะครับ ข้างกล่องนะครับโปรดสังเกตไม่ใส่สารกันบูดและสีปรุงแต่ง ขวดเล็กระบุอย่างชัดเจนคือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่งคุณค่าดีงามตามท้องเรื่องนะครับ ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ใจจดใจจ่อและมีพลังร่วมกันกับผมหนุ่มเมืองชลคนน้ำยืน คลอโรฟิลล์ชนิดน้ำเข้มข้นตราหนุ่มเมืองชล กล่องสีชมพู รักษาคุณภาพ รักษามาตรฐาน รักษาราคา ส่งคุณค่าเพื่อคุณและครอบครัว ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ